ตายได้ยังไง
ผมไม่เคยคุยกับพิธาพิธาเขามีก็พูดเก่งนะเนี่ย
อ๋อขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
เฮ้ยไม่รู้เลยนะเนี่ย
อ๋อขอบคุณมาก
ไม่รู้เลยนะพิธาก็ใช้ได้เอ้า
อ๋อ ขอแรงสนับสนุนด้วยครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเค ดีครับ ดีครับ ยินดีครับ
จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผู้ชมครับสำหรับบรรยากาศเมื่อสักครู่นี้คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้านะครับสำหรับการรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อหรือว่าปาร์ตี้ลิสต์นะครับที่อาคารไอราวัตพัฒนาศาลาว่าการกทม2ที่ดินแดงนี้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นการเปิดรับสมัครสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับแน่นอนว่าเมื่อเช้าที่ผ่านมานะครับบรรดาหัวหน้าพรรคหรือว่าแคนดิเดตของพรรคแต่ละพรรคเนี่ยก็นำทัพบรรดาสสปาร์ตี้ลิสต์เนี่ยมาสมัครนะครับตั้งแต่เช้าตรู่เลยครับตั้งแต่6โมง7โมง8โมงนะครับเช่นพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็จะมีคุณอุ๊งอิ๊งนะครับแล้วก็คุณเศรษฐา พรรคพลังประชารัฐก็พลเอกประวิตรบิ๊กป้อมนะครับรวมไทยสร้างชาติก็พลเอกประยุทธ์ก็มานะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะครับด้านหลังผมนี้นะครับก็จะเป็นการด้านในนี้จะเป็นห้องที่มีการจับเบอร์สลากกันในเกี่ยวกับเรื่องของการสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับว่าพรรคไหนได้เบอร์อะไรนี่ครับแน่นอนว่าพรรคอะไรได้เบอร์อะไรบ้างครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับ พรรคเพื่อไทยครับคุณผู้ชมครับได้เบอร์29นะครับพรรคก้าวไกลได้เบอร์31ครับพรรคประชาธิปัตย์ได้เบอร์26ครับพรรคภูมิใจไทยได้เบอร์7นะครับแล้วก็พรรคเพื่อชาติเนี่ยได้เบอร์24พรรคเสรีรวมไทยเบอร์25พรรคประชาชาติเบอร์11พรรคพลังประชารัฐเบอร์37นะครับพรรครวมไทยสร้างชาติเบอร์22นะครับแล้วก็พรรคไทยสร้างชาติ32ชาติพัฒนากล้า14ครับพรรคไทยภักดี21ชาติไทยพัฒนา18พรรคไทยศรีวิไล42นะครับนี่ก็ตามนี้นะครับก็เป็นเบอร์พรรคการเมืองนะครับที่น่าสนใจพรรคใหญ่ๆนะครับก็ได้ตามนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นครับเบอร์ที่จับได้ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องรอทางกกต.เนี่ยตรวจสอบเอกสารก่อนนะครับจึงจะเป็นเบอร์ที่ถูกต้องในการเลือกตั้งจริงๆนะครับถ้าถูกต้องก็โอเคแต่ถ้ามีข้อผิดพลาดเนี่ยอาจจะต้องล่นกันไปนะครับเป็นลำดับชั้นบรรยากาศนี้ก็พอสมควรครับขณะที่บรรดาผู้นำพรรคการเมืองนะครับหลายพรรคหลังจากที่จับนะครับได้เลขแต่ละเลขก็ออกมาสัมภาษณ์กับสื่อมวลชนนะครับบอกว่าก็ค่อนข้างพอใจกับเลขที่ได้นะครับจริงๆเนี่ยตัวเลขไม่ได้สำคัญประมาณนี้ครับสำคัญที่การทำงานแล้วก็อุดมการณ์ที่มีต่อประชาชนมากกว่านะครับแน่นอนว่าเนี่ยก็เป็นบรรยากาศวันนี้การเมืองไทยครับกำลังร้อนระอุร้อนแรงขึ้นอีกครั้งนะครับ14 พฤษภาคมที่จะถึงเราก็จะได้นายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับคนที่30ของประเทศไทยจะเป็นใครกันครับเดี๋ยวต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะการหาเสียงต่อจากนี้นะครับจะดูเดือดเลือดพล่านกว่าเดิมแน่นอนนะครับ